เอาพร้อมยังพร้อมยัง ใครพร้อมยกมือขึ้น แต่นะจ้ายังไม่พร้อมเหมือนนะจ้า ลาอุ้มตีอุ้มตีลาว อีเดี๋ยวพอนะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบพ่อเอายืนตั้งแต่กับปียืนตั้งแต่กับปี ยืนตั้งแต่กับปีใจลาหนูนะ แล้วยืนตีนแต่ เอายืนตั้งแต่กับปีไม่ดื้อเอาไม่ดื้อยืนตั้งแต่แถวทั้งหมด ต้องอ่า งานการไม่ทำลำแต่ติ๊กตอกตักติ๊กตอกตักติ๊กตอกตักติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกตักติ๊กตอกตักติ๊กตอกงานการไม่ทำลำแต่ติ๊กตอกตักติ๊กตอกตักติ๊กตอกนี่น่ะจ้าอยู่เพื่อนนี่ก็รู้นี่เอาเอาหัวบ้าขึ้นนี่ เห็นไหม เห็นไหมวัววัววัวอยู่เฉยเฉยวัวอยู่เฉย ตีละกลางพี่ดูนะตีกลางอ่ากลางวันนี้อ่าตีละกลางกลางนี้ที่กลางนี้ที่งานการไม่ทำลำแต่ติ๊กตอกตักติ๊กตอกตักติ๊กตอกตักติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกตักติ๊กตอกอะไรครับจ้าเลย เออด้วยเลยด้วยเลยก็ลุกด้วยเลยเออด้วยเพื่อนเอาเอามายืนไหมยืนไหม ไม่ยอมเลย ไม่ต้องเต้นให้ช่วยโกนเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเต้นปลอมๆกันแต่เดี๋ยว ในอัดคลิปปลอมๆกันก็ยังไม่ต้องปลอมก่อนเอาพี่นุ้ยดาเปลี่ยนหน้าหนึ่งสองสามงานการ ต้อง งานการไม่ทำลำแต่ติ๊กตักตักติ๊กตักตักติ๊กตักตักติ๊กตัก